노래를 못 불렀잖아요.
แล้วก็วันนี้ผมไม่ได้ร้องเพลงไทยที่ผมเตรียมมาไว้ใช่ไหมครับ
그래서 여러분들 아쉬워하실 것 같아서
ก็คิดว่าทุกคนน่าจะเสียดายกัน
오늘 급하게 준비했거든요.
ผมก็เลยเตรียมแบบด่วนเพลงหนึ่งฮะ
근데 좀 짧게 준비할 시간이 너무 없어가지고
แต่เนื่องจากเวลาไม่เพียงพอในการเตรียมตัวก็เลยแบบสั้นๆนะครับ
밴드들도 오늘 급하게 지금 연습 준비했어요.
เออคือแบนด์เนี่ยเขาก็เพิ่งจะมาซ้อมกันวันนี้เนี่ยฮะ
그래서 이거 좀 잘 못할 수도 있거든요.
คือมันอาจจะออกมาไม่ค่อยดีนะครับ
오케이? 해볼까요?
อ่ะลองดูไหมฮะ
ขอให้เธอและใครได้ไหมหากปล่อยทิ้งไว้นานไปมันก็ไม่ดีกว่านี้เธออย่าหันฉันเลยได้ไหมปล่อยให้ฉันนั้นเป็นไปยังรักเธอไม่ได้แล้วเข้าใจทุกอย่างที่เธอบอกมาเข้าใจทุกสิ่งที่เธอกำลังจะอธิบายเข้าใจเสมอแต่จะให้ฉันให้ฉันทำอย่างไรฉันรักเธอแล้วตั้งใจจะไม่ให้รักไม่รักได้อย่างไรเธอฝืนตัวเองไม่เป็นไม่ได้ยังจากหัวใจอยากถามเธอสักครั้งหากว่าเธอรักใครสักคนเธอเข้าใจได้หรือเปล่า <laughs> 아, 조금 틀렸지만 괜찮았죠?
ก็อาจจะมีพลาดไปบ้างแต่ก็โอเคใช่ไหมฮะ
네, 그래서 여러분들 우리가 준비하지, 준비했지만 못했던 무대를 이걸로 좀 어, 대신 여러분들께 선물을 준비해봤습니다.
ก็ถือว่าเป็นของขวัญทดแทนนะฮะที่ไม่ได้โชว์เพลงที่เราเตรียมมานะครับ
아, 그리고 이제 사실 태국은 음, 진짜 그 저 슈퍼주니어로 되게 옛날부터 왔잖아요, 그죠?
คือประเทศไทยเนี่ยพวกเราตั้งแต่ซูเปอร์จูเนียร์ก็มาบ่อยอยู่ใช่ไหมฮะ
어, 진짜 케이알와이로도 많이 왔던 것 같고
แล้วก็มาในนาม เค อาร์ วาย ก็บ่อยอยู่
그리고 특히 여러분들이 슈퍼주니어를 많이 사랑해 주셔서 광고도 많이 찍었잖아요.
แล้วก็เพราะทุกคนให้ความรักกับซูเปอร์จูเนียร์เยอะทำให้ได้ถ่ายโฆษณาด้วย
여러분들 나이가 어리신가요?
อายุของพวกคุณเด็กอยู่กันไหมฮะ
이게 십오 년 전 얘기여서 모르실 수도 있어요.
คือมันอาจจะเป็นเรื่องเมื่อ สิบห้า ปีที่แล้วอะฮะอาจจะไม่ทราบกันนะครับ
예전에는 저희가 태국 왕자들이었거든요.
คือแต่ก่อนพวกเราเนี่ยฉายาราชาเจ้าชายแห่งเมืองไทยเลยนะฮะ
어, before I'm Thailand Prince. 예. 어, 지금은 아니에요.
ตอนนี้ไม่ใช่ฮะ
어, 야, 그때 뭐, 피노 찍었던 것 같고,
ตอนนั้นเหมือนว่าถ่ายฟีโน่
그리고, 맛있다.
มาชิตะ
맛있다. แปลว่าอร่อย อร่อยนี่ครับสาหร่ายเต็มเต็ม ขอใจผมช่วยรับด้วยนะครับ 아, 이런 거 막 했던 기억이 나네요.
แหมก็จำได้นะฮะว่าทำอะไรแบบนี้อยู่
지금 맛있다, 지금 얼굴 없이 그냥 상품만 팔고 있죠?
ตอนนี้มาชิตะเหมือนวางขายแบบไม่มีหน้าพรีเซนเตอร์ในซองใช่ไหมฮะ
예전에 거기 제 얼굴이 있었어요.
แต่ก่อนมันมีหน้าผมอยู่ในนั้นนะฮะ
아, 그때가 그립네요.
คิดถึงสมัยนั้นจังเลยฮะ
아, 이렇게 해서 오이! 하면서 맛있다를 보여주고 그랬었는데.
เอ่อทำท่าแบบนี้แล้วก็โชว์มาชิตะ
야, 근데 진짜 벌써 십오 년 넘게 이렇게 여러분들 찾아뵙고 있는데 아직도 저희를 사랑해주신 분들이 이렇게 많아서 참 신기합니다.
ก็เดินทางมาพบกับทุกๆคนเป็นเวลา สิบห้า ปีแล้วนะฮะ แต่ว่าก็ยังมีคนรอแล้วก็ให้ความรักกับพวกผมอยู่เนี่ย ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่แปลกใหม่มากเลยนะฮะ
저도 칠 년, 팔 년 만에 혼자 오는 거라서 아, 태국 팬 아무도 없으면 어떡하지 하고 걱정했었거든요.
คือผมเองเนี่ยเป็นการเดินทางมาคนเดียวในรอบ เจ็ดแปด ปีเนี่ยก็คิดอยู่นะครับว่าจะมีแฟนๆมาหาผมน้อยหรือเปล่าอะไรเงี้ยฮะกังวลอยู่
저희를 좋아하시던 팬들이 그 당시엔 십 대였거든요.
แล้วก็แฟนๆที่เคยให้ความรักกับผมและพวกเราเนี่ยตอนนั้นสมัยนั้นเนี่ยก็เป็นเด็กวัยรุ่นอายุสิบกว่า
그럼 지금은 이십 대 아니면 삼십 대라는 얘기죠.
นั่นแปลว่าตอนนี้เขาเหล่านั้นก็ยี่สิบไม่ก็สามสิบกันแล้ว
아, 이십 대, 삼십 대 많이 계신가요?
เอาใครยี่สิบหรือสามสิบเยอะไหมฮะในนี้
어, 역시.
ก็ว่า
네. 뭐, 그, 그 외에도 더, 뭐, 세대를 떠나서 이렇게 공연장에 항상 와서 응원해주신 여러분들께 진심으로 감사하다는 말씀은 다시 전하고 싶고요.
คือจะวัยไหนอายุเท่าไหร่เนี่ยแต่ว่ามาให้กำลังใจในคอนเสิร์ตแบบนี้ผมอยากจะกล่าวขอบคุณนะครับ
이제는 뭐 팬데믹도 없고 어, 제가 여러분들이 이렇게 저를 보러 와주신다면 여러분들을 어, 뭐 슈퍼주니어 멤버들과도 올 거지만 저 혼자도 많이 찾아오고 싶어요. 여러분들 만나러.
แล้วก็ pandemic ก็จบไปแล้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าทุกคนเดี๋ยวให้มาอยากให้มาเนี่ยมาพร้อมกับ Member Super Junior ก็จะมาอีกแล้วก็รวมถึงตัวผมเองก็จะมาเดี่ยวเช่นเดียวกันให้บ่อยนะฮะ
오늘 좀 지루했을 수도 있는 발라드 콘서트를 끝까지 함께 해주셔서 너무 감사드리고요.
ขอบคุณที่อยู่ร่วมกันจนนาทีสุดท้ายของคอนเสิร์ตบัลลาดที่อาจจะมีน่าเบื่อไปบ้างนะครับ
제가 또 준비한 태국어가 있습니다.
แล้วก็มีภาษาไทยที่ผมเตรียมมาอีกฮะ
아, 이게 좀 잠시만 화면이 좀 짜-, 잘린 것 같은데. 음, 해볼게요.
จะลองดูนะครับ
มองฟ้าแล้วใจละเมอแต่มองแถวแล้วใจละลายมองฟ้าแล้วใจละเมอแต่มองเธอแล้วใจละลาย 다시
อีกรอบ
มองฟ้าแล้วใจละเมอแต่มองเธอแล้วใจละลายรักนะเดโก 아, 감사합니다, 여러분. 다음에 일단 두 달 뒤에 여러분들 멤버들과 함께 올 거고요.
ขอบคุณครับทุกคนอีกสองเดือนข้างหน้านะฮะจะกลับมาพร้อมกับ member นะครับ
거기서는 이제 춤추는 저를 보실 수 있을 거예요.
ที่คอนเสิร์ตนั้นจะได้เห็นผมที่เป็นนักเต้นนะฮะ
아, 그리고 저희가 저 혼자 오더라도 꼭 다시 와주셔야 돼요.
แล้วก็ต่อให้ผมจะมาคนเดียวก็ต้องมาพบผมให้ได้นะครับ
네, 정말 정말 감사했습니다.
ขอบคุณมากๆครับ
마지막 곡 레인보우 들려드릴게요.
เพลงสุดท้ายครับ Rainbow ครับ